นี่ใครครับมาเซอร์ไพรส์ โอ้โห น้องหนูอึ้งไปเลยครับ
เดี๋ยว
ขับบิ๊กไบค์มาเลยครับขึ้นมาเลย ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ครับผมไม่ตีครับ
เอาทุกคนครับเดี๋ยวนับ1 3พร้อมกันนะครับ1 2 3มันแปลว่ารัก มันแปลว่า
ซื้อพวงมาลัย
ขอเข้ามา
ขอเข้ามาเรื่องอะไรครับ
คือ ขอเข้ามาเรื่องวันนั้นที่อาจจะถูกเนื้อต้องตัวแล้วก็ลูบหัวน้องไปหน่อยนึง
ถอดหมวกก็ได้ผมไม่ทำอะไร
แน่นะ
แน่
แม่เป็นพยานนะ ทุกคนเป็นพยานให้ผมนะ
ถอด
เอาอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ร้องเพลงหนึ่งเพลงเพลงนั้นอะ
ลองได้ไหมแม่
ได้
เอานิดเดียวนะ
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พอกูเสียวสันหลังเว้ย
เดี๋ ยวนะกูว่ากูไม่มีปัญหาพี่ตีแล้ว
เออ
กูมีกับตัวนี้แล้ว
เอออ้าว เดี๋ยว
จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาบอกว่า
บอกว่า
ว่า
พี่อยากฟังนุร้องเพลงนี้ให้นุ่นเหลือเกิน อันนี้ถือว่าขอเข้ามาก่อนในวันนั้น
ขอเข้ามาในวันนั้น
อันนี้คือของจริง
อันนี้ผม
นี่
ให้พี่สบายใจได้เลย
ครับ
ทั้งประเทศนี้นะผมยอมให้พี่แตะตัวน้องดำดงคนเดียวพอ
โอ้เอาใหญ่เลยทีนี้เอาใหญ่เลย
น้อง
อ่ะทีนี้เขามาแล้วมีอะไรจะพูดกับเขาไหมวันนี้
ครับ
เดี๋ยววันนี้ดำดงเขาเตรียมความในใจอยากจะบอกพี่
ใช่
เขาเต็มจดมา2หน้ากระดาษ
ครับ
น้องนุ่น
ค่ะ
บอกความในใจกับพี่ตีเชนรงค์
ขอพี่ขอรักพี่ตี ไว้ ขอ เป็นเพลงให้พี่เขา
ใครก็ได้ช่วยแปลให้พี่ที โอเครู้ว่าหนูรัก
เอา ครับ
ครับรักน้องสาวคนนี้เช่นเดียวกันครับ
พี่
โอ้ขอบคุณนะ
ผม
จ้ะ
กินข้าวยังจ๊ะ
จริงๆพี่อยากจะบอกนุนะว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรกับน้องเลยจริงๆไม่ได้คิดแม้แต่กระสักนิดเดียวเลย
ครับ
แต่ พี่ตี
แต่พี่แค่อยากจะบอกว่าน้องเนี่ยน่ารัก น่ารักจริงๆน่ารัก
พี่ก็น่ารักเหมือนกันผมไม่คิดว่าพี่จะมานะ
บ้านกูอยู่แค่นี้
เอาเหรอ
พี่ไม่คิดแต่ว่าผมคิดนะ
เองข้าว
ข้าวยัง
หนูไปเอาข้าวมา
หนูไปเอาข้าวมาเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาข้าวมาเอาข้าวมา
ดีมาก
ดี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 มากดีมาก
พี่
นี่
พี่ดำ
ให้ พี่เหรอคะ
อ๋อเขาบอกมันช่วยเรื่องเสียง
อ๋อ
มึงน่ากินเองนะช่วยเรื่องเสียง
อันนี้ จริง
แรกยังร่วมร้องไห้อยู่กับกูอยู่เลย
ตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาสงบศึกนะ
แล้วตอนนี้
ผมว่าน่าจะเปิดศึกหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ กูจะอยู่รอดไหมเนี่ย
ไม่รอดจริงๆแล้วก็ท่านเห็นนะครับมันคือการเล่นๆกันนะครับของทีมงานทุกคนเล่นกันหมดแต่ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเล่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ทุกคนเล่นกันหมดนะครับเล่นกันหมด
อยากจะบอกนุว่า
ว่า
ทีหลังนะอย่า หาเอาหินมาทุ่มใส่ดำดงอีกนะ
แน
แสดงเขาดู
่
ทนุถนอมเขาหน่อย
นี่
ให้ปากมันตรงกับใจบ้าง ไอเราน่ะมันเป็นคนปากแข็งไง
ใช่
เฮ้ยตอนแรกไม่มีเสียงเลยนะพี่ตีมาเริ่มมีเสียงแล้ว
เป็นยาชูกำลังชั้นดี